เจริญพรญาติโยมอาตมาอาจารย์พระพยาม วัดสวนทาง เขาบอกโกรธคือโง่โมโหคือบ้าอย่าโกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ ขยันให้เหงื่อออกตามขุมขนดีกว่าขี้เกียจเรายากจนจนน้ำล้นออกทางตา ใครมีเมีย เขาบอกว่าเมียขยอยปรมอยรอยพลอยการมีเมียน้อยเป็นลาภอันประเสริฐ อเมียขยาปรมาราภา การมีหมาเป็นเมียดีกว่ามีเมียหมาหมา เมียเนี่ยอยู่บ้านสบาย ส่วนเราก็ไปทำงาน งานเป็นของเรานะแต่เงินเป็นของมัน วันไหนไม่ให้มันเนี่ย มันไม่ให้เรานะ ไม่ให้เราเข้าบ้าน ไล่เราไปนอนรถเก๋งเพราะว่ารถมอไซค์ยุงกัดตายหา เจริญพรญาติโยม อาตมาอาจารย์พระพยามวัดสวนทาง ใครที่มีแฟนแล้ว ใครที่มีสามีภรรยาเป็นผัวเมียกันแล้ว อยู่ด้วยกันได้มีความสุขทะเลาะเบาะแว้งกัน ผัวทะเลาะกับเมีย มีปัญหากัน ซื้อสังฆทานไปไหว้สิโยม ผัวซื้อสังฆทานไปไหว้เมียท่องคาถาตาม ข้าพเจ้าบรรดาผัวทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เงินเดือนและเบี้ยยังชีพทั้งหลายเหล่านี้ ให้แด่ภรรยาทั้งหลาย ขอภรรยาจงรับ เงินเดือนและเบี้ยยังชีพทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าบรรดาผัวทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ ถ้าผัวไปมีเมียน้อยผัวมีเจ้าชู้ นอกใจเมียเมียก็ถวายเหมือนกัน เมียก็ท่องถวายเลยข้าพเจ้าบรรดาเมียทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กระสุนและลูกปืนทั้งหลายเหล่านี้ มอบให้แก่บรรดาผัวทั้งหลาย ขอบรรดาผัวทั้งหลายหันหัวมารับลูกปืนทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าบรรดาเมียทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ เจริญพรโยม